อืม สวัสดีครับทุกคน โอเค วันนี้นะเราจะมา Get Ready with me กัน เพราะว่าเรามีเวลานิดเดียวเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับจ้วน สวัสดีครับทุกคน ทำอะไรกันอยู่หรอ ตอนเช้า สวัสดีทุกคน ใครเพิ่งตื่นบ้าง เพิ่งตื่นเองไง มีคนเพิ่งตื่นด้วย ตื่นสายมาก โอเคทุกคนเราจะพูดถึงเราวันนี้เราจะมาทำ Get Ready with me กันนะคะ แต่ว่าเรามีเวลานิดเดียวเท่านั้น เรามีเวลานิดเดียวมากๆ เพราะฉะนั้น let's go เราจะแต่งแบบนิดเดียว นิดเดียวเลยนะ โอเคไหม เพิ่งตื่นเหรอ ไม่ใช่ ตื่นนานแล้ว วันนี้ออกไปเที่ยวไหน วันนี้เราจะออกไปข้างนอกนะคะทุกคน ออกไปข้างนอก โอเค ที่ลงไปเมื่อกี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือรีบมาก แต่ว่า challenge ตัวเองด้วยการไลฟ์ ค่ะ มาจากรายการพร้อมค่ะ เอาไปออกได้เด้อ อยากออกมาก ปึ้ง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  ปึ้ง คือสามารถทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมอะ เร็วกว่านี้ค่ะ เร็วกว่านี้ เราจะต้องจัดจานแล้ว ทำ challenge แต่งหน้าภายในเอ่ม สิบนาทีทุกคน โอเคไหม ตอนนี้สี่นาทีแล้ว ทุกคนช่วยกันเป็นพยาน ต้องทำได้ ทำได้ไหม ฉันทำได้ โอ๊ย เร็วค่ะน้องมีน เร็วกว่านี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ลงเอิมแป้ง แป้งนี้ โปะไปเลย อืม เร็วค่ะ เร็วค่ะ มีเวลาไม่มากเด้อทุกคน อุ้ย ห้านาทีแล้ว oh my god ห้านาทีแล้วทุกคน เราไม่ต้องแต่งเอ่ม สวยมากก็ได้เพราะว่า เราใส่แมสอยู่ดีนะ โอเค เอ่ม หน้าโล้นมาก เหมือนผีเลย ต่อไปนะคะ จะ ปัดแก้ม ต้องการกระจก ลงตาไปด้วยเลย เพราะว่า มันจะได้ดูมีอะไร จริงๆไม่มี แต่ว่าจะได้ดูมีอะไร เสร็จจากนี้นะคะเราจะลง dolly eye ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ แม้เราจะรีบแค่ไหนแต่ว่าต้องเขียน dolly eye โอเค โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะ กดดันมาก คนอย่ากดดันหนูนะเล่นปึ้ง เรียบ อะไรต่อ ทาลิปเลย ทุกคนทาลิปเลย ฉีกกัน รีบรีบ รีบมากเลย เหลือเวลาอีก เอ่อ สองนาทีเท่านั้น ทำอะไรดีสองนาทีนี้ <laughs> ใจเย็นๆทุกคนหนูใจเย็นอยู่เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นแต่ว่าต้องเสร็จแล้วนะคะทุกคน ปึ้งปึ้งปึ้ง อืม what's next แป้งอีกหน่อยแล้วกัน ไปกันต่อนะคะทุกคน ปึ้งปึ้งเติมอะไรอีกดี อีกหนึ่งนาทีทุกคนอีกหนึ่งนาทีเราจะใกล้แล้วใกล้แล้วทันทันทัน เติมแก้มให้มันดูแบบตะมุตะมิใช้เป็นแปรงหัวเล็กนะคะ เสร็จ กันเย้ทุกคน เสร็จแล้วไลฟ์นี้จบแล้ว ไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย เราต้องรีบออกแล้วนะคะทุกคน ให้คะแนนลุคนี้เอ่ม สาม สามเต็มสิบพอจบ แต่ว่าเอาแค่แบบพอออกบ้านได้ก็พอนะทุกคน เรียบ bye bye ทุกคน bye bye เออให้ดูโทโร่หนึ่งแมท ไอ้โห ดมดม ว้ากินอะไรเนี่ยเหม็นจัง ใช่ไหมโอ้โอ้ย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  ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเจอกัน